สาธุสาธุเป็นนั่ง ตามมานั่งให้
ครับ นี่เป็นต้มปลาครับต้มปลาทอดปลาเนื้ออ่อน
โอ้โห
ทอดทอดปลาเนื้ออ่อนปิ้งปลาเนื้ออ่อน
ดิ้นมา แถวนี้ละอยู่แถวนี้ละ
ครับ
มีน้ำกัน
ครับ นี่เอ้ยนี่นี่ครับ ปลาเนื้ออ่อนว่า
จะนั่งนะ
เปล่าท่ายหรือเปล่า
ครูบาเนียนกัน เป็นฝากไว้
ครับ
สองกองกองครูบาเนียน
บอกกล่องให้เนี่ยฝน
มั่นใจหน่อยคนเขาเนี่ยมั่นใจ อยากจะนั่งอีกนะ ครับผม สาธุสาธุ วันนี้ ตระกูลดวงมาลาได้มาถวายภัตตาหารเพลเนื่องในโอกาสที่อาจารย์วิโรจน์อดีตผอ.โรงเรียนนารีนุกูล วันนี้มีโอกาสครบรอบเจ็ดสิบสองปีพอดีพอดี พอมีคุณโยมก็มาด้วยคุณโยมแม่บ้านก็มาด้วยน้องเล็กก็มาด้วยทั้งหมด คุณปอก็มาด้วยแล้วก็ลูกสะใภ้ก็มาด้วยนะวันนี้มีโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบสองปีของอาจารย์วิโรจน์ดวงมาลาเกิดวันที่เก้าเดือนพฤศจิกายนสองสี่เก้าห้า ทำบุญวันเกิดครบรอบ หกรอบเจ็ดสิบสองปีพร้อม ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษาอาจารย์วิโรจน์ดวงมาลาขอมีบารมีแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยบารมีเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาราตรีการทุกเมื่อเถิดสาธุสาธุ จากอายุเจ็ดสิบสองปีก็ขอให้เพิ่มเพิ่มเพิ่มไปทุกปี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 จากเจ็ดสิบสองปีขอให้ได้แปดสิบสองปีได้เก้าสิบสองปีขอเป็นได้ ร้อยสองปีนะที่ให้พอนี้ ไปมาได้ไปมาได้เนอะนะสาธุสาธุคุณย่าคุณแม่ก็ เก้าสิบ
ทอกันครับทอกัน
บ่คุณแม่
เจ็ด
คุณ
ขาย
อ๋อ
แม่เท่าไหร่ไม่ทาย
เก้าสิบสองเนี่ยครับ
เก้าสิบสองคุณโยมก็เจ็ดสิบสองปีสาธุสาธุว่าคำถวายภัตตาหารเพลนะว่านะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวรานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีครตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์
ข้าแต่พระภิกษุ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถวายภัตตาหาร
ขอถวายภัตตาหาร
เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล
เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
จากการถวายครั้งนี้
จากการถวายครั้งนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
มีความอยู่เย็นเป็นสุข
มีความอยู่เย็นเป็นสุข
มีความเจริญรุ่งเรือง
มีความเจริญรุ่งเรือง
ในหน้าที่และการงาน
ในหน้าที่และการ
พร้อมถึงทรัพย์สินเงินทอง
พร้อมทรัพย์สินเงินทอง
อะหนึ่ง
อันหนึ่ง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ขออุทิศส่วน
ให้แด่ดวงวิญญาณ
กุศล ให้แด่ดวงวิญญาณ
บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษ
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
แม่พระธรณี
แม่พระธรณี
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอมีส่วนร่วม
มีส่วนร่วม
ในการถวายครั้งนี้
ในการถวายครั้งนี้
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ขออาราธนา
ขออาราธนา
หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปง
หลวงพ่อเจ้าใหญ่
จงปกปักรักษา
จงปกปักรักษา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
พร้อมด้วยญาติญาติ
พร้อมด้วยญาติ
จงมีแต่ความสุขความเจริญ
มีแต่ความ
ตลอดกาลนานเทอ
ตลอดกาล
ญสา